กองหน้าใหม่ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหายจากโควิดประเดิมซ้อมกับบุรีรัมย์แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้มาร์โค เชโปวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียป้ายแดงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เดินทางถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมก่อนจะตรวจพบว่าแข้งรายนี้ติดโควิด -19 และเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดมีรายงานว่ามาร์โค เชโปวิชหายจากอาการติดเชื้อโควิดโดยล่าสุดเริ่มต้นลงฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เปลี่ยนผู้เล่นต่างชาติใหม่ยกชุดและได้เสริมเข้ามาใหม่ยกชุดเช่นเดียวกันซึ่งเดินทางเข้าสู่ทีม 3 คนแล้วประกอบด้วยเรนาโต เคลิช จิดี้ คานยุกและมาร์โค เชโปวิชโดยยังเหลืออักบา อิสมาตุลลาเยฟกองกลางตัวตัดเกมทีมชาติอุซเบกิสถานเพียงรายเดียว สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงสนามไปแล้ว 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เก็บไป 4 คะแนนรั้งอันดับ 11 ของตารางและโปรแกรมนัดต่อไปมีคิวบุกไปเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดในวันที่ 13 กันยายนนี้เวลา 19 นาฬิกา